สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้นะครับเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับผม สำหรับผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มล่าสุดนะครับผม ตอนนี้นะครับก็ได้มีการเปิดเผยกำหนดวันที่จะทำการเช็คสิทธิ์เยียวยาออกมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ที่เพจ Facebook นะครับ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดราชบุรีนะครับผม ก็ได้เปิดเผยข้อมูลไว้อย่างน่าสนใจเลยนะครับ ก็เลยขออนุญาตนำมาประชาสัมพันธ์ต่อให้ได้รับทราบกันนะครับ ซึ่งที่เพจ Facebook นะครับ สำนักงานประกันสังคมราชบุรีนะครับผม ก็ได้แจ้งกำหนดการเริ่มตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยานะครับผม ซึ่งจะเริ่มตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับประกาศณวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ได้รับแจ้งว่าผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ กลุ่ม สิบเก้า จังหวัด ที่สมัครและจ่ายเงินตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สามารถตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาในเบื้องต้น กำหนดนำเข้าข้อมูลรายชื่อผู้ที่ได้รับสิทธิ์เยียวยาขึ้นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่หากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ขณะนี้รอตรวจสอบข้อมูลจากกรมบัญชีกลางก่อนนะครับ แล้วก็มีข้อมูลหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจมากนะครับ ที่อยู่ภายในเพจสำนักงานประกันสังคมราชบุรีนะครับผม เพื่อเป็นการเตรียมตัวรับสิทธิ์เงินเยียวยาสำหรับผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะครับผม ที่อยู่ในพื้นที่ สิบเก้า จังหวัดล่าสุดนะครับผม เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมการรับสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวมาดูแนวทางการป้องกันและก็การแก้ไขกันนะครับผม ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาหน้าเว็บแล้วนะครับ ถ้าพบว่าได้รับสิทธิ์ แต่เงินไม่เข้าบัญชี คาดว่าเกิดจากสาเหตุดังนี้นะครับ หนึ่งเลยนะครับ ก็คือไม่ผูกพร้อมเพย์นะครับ สอง ก็คือเพิ่งผูกพร้อมเพย์นะครับ สาม ก็คือบัญชีที่ผูกไว้มีปัญหา ถูกระงับ อายัด แล้วก็ไม่เคลื่อนไหวนะครับ สี่ ก็คือไม่ผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนนะครับ ห้า ก็คือจำบัญชีผิด นึกว่าผูกบัญชีนี้แต่โอนเข้าอีกบัญชีหนึ่งนะครับ แล้วก็ หก นะครับ เปลี่ยนชื่อนามสกุล แต่งงาน เปลี่ยนคำนำหน้า แต่ไม่แจ้งเปลี่ยนกับสำนักงานประกันสังคม หรือสมุดธนาคารชื่อเก่า ไม่ตรงฐานทะเบียนราษฎร์นะครับ ตรงนี้จะต้องทำการแจ้งสำนักงานประกันสังคม เพื่อทำการปรับปรุงอัปเดตข้อมูลด้วยนะครับ คงต้องสำรวจตัวเองนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่จะมีการโอนเรื่อยๆนะครับผม ไม่แก้ก็ยังไม่ได้นะครับผม ถ้าแก้ไขแล้วนะครับเงินจะถูกโอนในวันศุกร์ถัดไปนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้านะครับผม เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้ได้ทราบกันต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดที่มีคำถามพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ